คุณพ่อซื้อมาจาก คุณป้าน้อมล่ำซำนะฮะบ้านนี้ เป็นบ้านที่สร้างก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคุณพ่อน่าจะย้ายมาประมาณปี 9192 แล้วก็คุณป้าน้อมให้ผ่อน รู้สึกจะซื้อมาทั้งหมดประมาณ 50,000 บาทแล้วก็ให้ผ่อนระยะยาว เนื้อที่ประมาณ1 ไร่ ช่วงนั้นก็เป็นชนบทนะ ถ้าด้านหลังบ้านนี่เป็นทุ่งนามีควายจำได้ คนที่ผ่านหน้าบ้านก็ชอบจ้องเข้ามามองคุณแม่เลยให้สร้างกำแพง ไม่ให้คนเดินผ่านจ้องมองฝรั่ง บอกได้เลยว่าเมนูวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์จะเป็นอะไร วันจันทร์จะเป็นกึ่งไทย วันศุกร์จะเป็นปลาข้าวกับปลา อาหารเช้าก็เหมือนกัน วันจันทร์เป็นไข่ต้มวันอังคารเป็นไข่ดาววันพุธเป็นไข่คน วันพฤหัสเป็นไข่ดาวเบคอน วันศุกร์เป็นออมเล็ต วันเสาร์เป็นวันที่อาหารจะอร่อยเพราะว่าคุณพ่อจะไปสั่งปิ่นโตมาจากร้านอเล็กราชวงศ์ คุณพ่อจะไปทำงานเช้าวันเสาร์ แล้วจะกลับมาตอนเที่ยง พร้อมปิ่นโต ไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไรคุณพ่อจะชมว่าอร่อยเสมอ บ้านนี้ไม่เคยมีแอร์นะไม่เคยมีแอร์ไม่เคยมีโทรทัศน์ คุณพ่อเป็นคนใจเย็น แต่ถึงจุดหนึ่งก็จะถึงจุดเดือดเลยคือจะถึงจุดเดือดโดยไม่รู้ตัว คือเขาจะฟังผมกับแม่ทะเลาะกัน ถึงเวลาหนึ่งคุณพ่อก็จะลุกขึ้นมา ไล่ผมผมก็วิ่งหนีรอบบ้านคุณพ่อก็ไล่ตามผม คุณพ่อไม่ค่อยคุยคุณแม่คุยเป็นหลักเป็นคนไม่ค่อยพูดเวลาอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นคุณแม่จะเป็นคนเล่าว่า คุณพ่อทำอะไรบ้าง แล้วคุณพ่อก็จะ ส่งเสียง คล้ายๆอย่างนั้นคุณแม่จะถามว่าใช่ไหมแล้วก็คุณพ่อก็ คุณแม่เป็นคนดูแลทุกอย่างในบ้าน วางกฎระเบียบนอนกี่โมงกี่ทุ่ม คือบางเรื่องเขาจะเคร่งครัดแต่บางเรื่องเขาจะ เทียบกับครอบครัวไทยทั่วไปบางเรื่องจะ ไม่เคร่งครัดเลย ไม่ค่อยเคร่งครัดเรื่องการเรียนว่าต้องดูหนังสือ จริงๆผมต้องแอบดูหนังสือคือ ถึงเวลานอนแล้วก็ต้องนอนผมก็จะต้องมีไฟฉายซ่อนไว้แล้วก็ มานั่งอ่านหนังสือถ้าใกล้สอบเขาไม่เคร่งเรื่องจะทำการบ้านไม่ทำอะไรเขาไม่สนใจแล้วก็เรื่องสูบบุหรี่ก็ไม่ เพื่อนผมก็มาสูบที่นี่เพราะว่าที่นี่ไม่มีใครว่าถ้าจะสูบ สมัยนั้น ไม่ค่อยมีกินเหล้าบางทีขโมยเหล้าพ่อมากินกับเพื่อนบ้างแต่ว่านิดๆหน่อยๆ พ่อมีคอนแยกคือเพื่อนก็อยากจะชิม ก็เลยมาเทนิดหน่อย อันนี้คุณแม่ให้คุณพ่อ เขียนว่าป๋วย with my love ด้วยความรัก มาร์กาเร็ต คริสต์มาสปี 1949